ทีนี้มาตอบคำถามที่2แล้วทำไม อันนี้ไม่ได้แค่คำถามของประกันประเภท3นะ ประเภทอื่นๆด้วย ทำไมอะทำประกันแล้วมันจะไปเด้งคำถามนี้กับประกันประเภท1อะเยอะ ทำไมอะเราอุตส่าห์ทำประกันประเภท1นะตั้งหลายหมื่น เวลาชนเขาซ่อมรถเราอ่ะโอเคนะคะแล้วพอตำรวจชี้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกแล้วอ่ะคุณซ่อมรถให้เราอยู่แล้วอ่ะแล้วยังไงคุณก็ต้องไปเรียกเก็บกับคู่กรณีอยู่แล้วอ่ะทำไมไม่เรียกเก็บค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถแทนเราด้วยล่ะ ถูกไหม นี่กระโดดมาชั้นหนึ่งแล้วนะ ทำไมไม่เรียกเก็บแทนเราด้วยล่ะประกันน่ะเราซื้อประกันไว้แล้ว ครูดาก็จะกลับไปอธิบายอย่างที่อธิบายแบบเดิมเมื่อสักครู่นี้ว่า กรมธรรม์ประกันภัยเปิดมาที่ประกันประเภทหนึ่ง มันมีตรงไหนไหมในหน้าตารางกรมธรรม์ที่เขาระบุ เกี่ยวกับคำว่าค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถมีไหม มีไหมในหน้าตารางกรมธรรม์ประกันภัย ไม่มี ไม่มี ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถใครขาดประโยชน์คะ เรา เพราะฉะนั้น เราต้องเป็นผู้เรียกร้องเองพี่ออฟขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะนะคะ แล้วในส่วนของประกันที่เราทำเอาไว้เขาไม่มีอำนาจเอาพูดง่ายๆไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ที่จะไปเรียกร้องแทนเราเพราะมันไม่อยู่ในความคุ้มครองในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยตรงนี้แต่มันเป็นสิทธิ์นอกเหนือที่ผู้โดนละเมิดพูดง่ายๆนะผู้โดนละเมิดคือใครเรานี่แหละที่อยู่ดีๆคุณมาชนเราโครมเขาเรียกว่าเขามาละเมิดเราอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามาละเมิดเราละเมิดเรายังไงทำให้รถเราพัง ทำให้เราใช้รถไม่ได้ ทำให้รถเราเกิดความเสียหายทำให้เราไม่สามารถใช้รถได้กี่วันล่ะเขาละเมิดเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่เรียกร้องเอง บริษัทประกันทำแทนเราไม่ได้ นี่สิทธิ์ของเราซึ่งหลายคนไม่เคยรู้และไม่เคยเรียก เงินหล่นหายไปในช่องทาง รูรั่วตรงนี้เยอะมากยกมือเดี๋ยวนี้ใครที่เคยเป็นฝ่ายถูกมาก่อนเพื่อนเคยชนตูดมาก่อน แล้วก็โอเคซ่อมรถกันไปเรียบร้อยเจ้ากันไปไม่เคยเรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ ยกมือสูงๆยกให้สุดแขนแล้วบอกว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่พลาดอีกแล้วต้องจอดซ่อมเป็น10วันประกันคู่กรณีจ่ายให้แค่5วันแบบนี้ต้องทำไงก็ต่อรองสิคะนะคะเรารู้สิทธิ์เราอยู่นี่ เรารู้สิทธิ์เราอยู่นี่ ว่าหลักการคุณดาก็อธิบายไปหมดแล้ว นับจากวันไหนยกสุดแขนเลยใช่ไหมคุณปลานับจากวันไหนจ๊ะ ชนโครมขึ้นมารถเราใช้งานใช้การได้ไหมตั้งแต่วันชนขอบคุณคุณยุ่งเหยิงค่ะ ชนแล้วรถเรายับ รถเราขับต่อไม่ได้ นับตั้งแต่วันนั้นจ้ะ นับตั้งแต่วันนั้น ทีนี้หรือชนแล้วมันยังขับต่อได้แบบไม่อันตรายเหมือนรถครูดาเนี่ย ครูดาจอดไว้เฉยๆเพื่อนมาชนตูดรถใหญ่ด้วย แต่ยังขับได้อยู่ ระหว่างนี้รออะไรนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณปลาระหว่างนี้รออะไรเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นับไม่ได้เพราะครูดายังใช้รถอยู่การใช้รถอยู่หมายถึงยังไม่ขาดประโยชน์จากการใช้รถไงฉันยังใช้รถฉันเป็นประโยชน์อยู่เนี่ยเรียกไม่ได้เข้าใจง่ายๆอ่ะพยายามเข้าใจเป็นอะไรง่ายๆอ่ะ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถความหมายมันก็บอกอยู่แล้ว คือตั้งแต่วันที่เราไม่ได้ใช้รถและมันเกิดจากเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ที่เราถูกละเมิดชนน่ะ นับตั้งแต่วันนั้นหลายคนบอกก็เรียกไม่ได้แน่นอนบริษัทประกันต่อรองคุณค่ะ1,000,000%บางบริษัทประกันปวดหัวปวดตับเสาร์อาทิตย์ไม่นับค่ะเพราะว่าไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์วันหยุดอู่ชอบไม่ใจดาใช่ไหมมันใหญ่ได้ใจใช่ไหมคะ เยอะแยะที่เขาจะบอกแต่ถ้าเรามีความรู้เราแย้งได้ไหมคะ แย้งได้ คำว่าค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเราไม่ได้ใช้รถไปทำงานอย่างเดียวจ้ะเราใช้ประโยชน์อย่างอื่นค่ะเราใช้ขับรถไปเที่ยวเราก็ใช้รถ ขับรถไปรับลูกเราก็ใช้รถไปตลาดเราก็ใช้รถ